โอ้ อย่างใดนี่ บ่ลังใผมาลักป๋าแหก้า หน้าวัดหน้าวาก็มาเยียะอี้ว่า ก็เปิ้นตึงว่าเขตอภัยทาน โอ้ ใผล้ำเหลือเนี่ย มาเอาป๋าฮะ ป๋าฮะ เอ้า ลุง อุ้ย ลุงนู่นน่ะ โอ้ หยังหั้นน่ะ
เอา ก็มาเอาป๋าเนี่ย
โอ้ ก็เปิ้นเขียนไว้หั้นน่ะ เนี่ยบ่ผ่อเนี่ย เนี่ย
ไหน
เขตอภัยทานห้ามจับสัตว์น้ำ เอี้ย ลุงยังบ่อ่านป้ายผ่อ
ผมบ่ได้จับ ผมซ่อนเอาอะ
โอ้ โอ้ ป๋า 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 ขึ้นมา ขึ้นมา มันบ่ใจ้ มันเขตอภัยทานลุง
แล้วจะเยียะใดบ่าเดี่ยวเนี่ย ผมซ่อนอะ
โอ้ เดี๋ยวจะ ก็ได้ไปแจ้งตำรวจบ่ แผวกำนันบ่กั๋นน่ะ
โห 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 จะเอาแผว
ยังเอาอยู่ ขัดใจ๋ เอา ปล่อยเห ปล่อย ปล่อย
ป้อหนาน
ฮะ
บ่าเดี่ยวนี้จะเอาเถิงตำรวจเลยกา
โอ้ มันจ๋ำเป๋นเนาะ
โอ้ ป้อหนาน
ฮะ
ถ้าเรื่องเถิงตำรวจอะ ป้อหนานก็จะเจอข้อหารับซื้อของโจร
เฮ้า รับซื้อของโจรอะหยังตี้ไหน อย่างใดเมื่อใดนะ
ป้อหนาน แต่ว่าผมเอาป๋าไปขายหื้อป้อหนานน่ะ ป้อหนานซื้อตึงสามถุงเกิน ผมก็เอาป๋าเนี่ยไปขาย ถ้าเรื่องเถิงตำรวจ ป้อหนานโดนข้อหารับซื้อของโจรตวยกั๋น เอาอ้อ
เอ้า บ่ใจ้ก้า บ่ใจ้ลายก้า
ก็บ่ใจ้ลายจะใด แต่ว่าป้อหนานก็ซื้ออ้อ โอ้
โอ้
แล้วป้อหนานฮู้ก่อ
หยัง
ผมได้มาเนี่ย แต่ว่าผมก็เอาใส่ขันข้าว เอาใส่บาตรหื้อตุ๊ลุงแหมโล
โอ้ โดนแต่ตู้ปุ้น
เออ โอ้ ป้อหนาน หันก่อ โดนกั๋นหมดอะอ้อ และป๋าตี้ผมได้วันเนี้ย ป้อหนานฮู้ก่อ ผมตั้งใจ๋ไว้ว่าวันเนี้ย ถ้าผมได้ป๋าเต๋มข้องนี่นะ ผมจะแบ่งหื้อป้อหนานเกิ่งนึ่งอ้อ
อุ้ย แต๊กา
เออ
อุ้ย ถ้าอั้นนะลุง มองนี่นะ มันเป๋นลูกคอกมันตั๋วน้อย ลุงไปตังหั้น ไปหั้นน้อย หั้นตั๋วเพ่ๆ
โอ้
โอ้
อันบ่าเดี่ยวนี้บ่เป๋นหยังเนาะ บ่เอาความกั๋นแล้วกา
โอ้ มันมีป้ายหั้น มันมีป้ายลุง โอ้ ป้ายมันมีผักเพ่
โอเคนะ ป้อหนานนะ อันลูกคอกผมเอาปล่อยกั๋นเด้อ
เออ เอาปล่อยแห ปล่อยเอาตั๋วใหญ่ๆ ปุ้นนะ
และหั้นตั๋วใหญ่บ่
เออ คนเกิ่งย่ะ
และคนเกิ่ง
เออ คนเกิ่งแควนน้อย
แล้วจะบอกตุ๊ลุงก่อ
โอ้ ไปบอกหยัง ตุ๊ลุงบ่อยู่
บอกป้อหลวงก่อ
ไปฮับกิจนิมนต์ตังนอก
แล้วจะบอกป้อหลวงก่อ
โอ้ ไปบอกได้จะใด ขะใจ๋ ขะใจ๋ ขะใจ๋ไปหั้นน้อย แล้วมันเอาเต๋มข้องก็ปอ จะไปเอานักเอาหลาย ฮะ
โอ้ ปัดครึ่งนึ่งแล้วป้อหนานครึ่งนึ่งนี่ไปก่ะ
แต๊ก่ะ แล้วก็เดี๋ยวหนานไปก่อนนะ เดี๋ยวไปปะกั๋นตี้สามแยกเน่อ
เออ
แล้วขะใจ๋นะ เดี๋ยวตุ๊ลุงมานะ
เออ จะเดือดร้อนเนาะ
เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนนะ เออ ไปแล้วนะ
ครับ ฮะ ศรัทธาครึ่งนึ่ง
ขะใจ๋ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว อันเขาจะหันนะลุง
ปุ้นเนาะ ปุ้นเนาะ
เออ ปุ้นนั่นนะ ไปแหมน้อย ไปแหมน้อย
ป้อหนาน
ฮะ
อี้ยังแควนเนาะ
เออ อี้ยังแควนน้อย
เออ ได้กิ๋นฮ่วมกั๋นเนาะ
เออ เออ ขะใจ๋เนาะ
เออ
เออ ไปละ เดี๋ยวไปรอตี้สามแยกเนาะ
โอ้โห